คัมภีร์มรกตแผ่นที่เจ็ด ผู้ปกครองทั้งเจ็ด The Seven Lord โอมนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าจงฟังและได้ยินถึงเสียงของข้า จงเปิดใจของเจ้าให้ว่างเปล่า และดื่มด่ำถึงภูมิปัญญารู้แจ้งของข้า เส้นทางมืดมัวของชีวิตเจ้าเดินทางนั้น มีกับดักหลุมพรางอันตรายที่ซ่อนรอมากมาย อยู่ในหนทางของเจ้า เจ้าจงเสาะหาตลอดกาล เพื่อให้ประสบภูมิปัญญาที่อันยิ่งใหญ่ขึ้น จงบรรลุผลและมันจะเป็นแสงสว่างบนหนทางของเจ้า มนุษย์เอ๋ยจงเปิดจิตวิญญาณของเจ้า สู่พลังจักรวาล และปล่อยพลังจักรวาลให้ไหลลื่นเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของเจ้า ก็คือการเปิดจักระเหนือกระหม่อม รับพลังงานแสงสว่างแห่งจักรวาล ให้ไหลบ่าลงมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า แสงสว่างอันเป็นนิรันดร์และความมืดมิดเป็นสิ่งที่อยู่ชั่วคราว มนุษย์เอ๋ยเจ้าจงเสาะแสวงหาตลอดกาลเพื่อแสงสว่าง พวกเจ้าจงรู้เถิดว่า โดยตลอดกาลที่แสงสว่างเติมเต็มธาตุแท้ของเจ้า ความมืดมิดสำหรับเจ้าอีกไม่นานจะได้อันตรธานหายไป จงเปิดจิตวิญญาณของเจ้าแก่เหล่าพลาดอนแห่งแสงสว่าง ปล่อยให้พวกเขาเข้ามาและเติมเต็มเจ้าด้วยแสงสว่าง จงเลื่อนระดับจิตสำนึกของเจ้าสู่แสงสว่างแห่งจักรวาล เจ้าจงรักษามันไว้ตลอดกาลในการการมุ่งหน้าเจ้าไปยังเป้าหมายปลายทาง โดยเฉพาะการได้รับแสงสว่างแห่งภูมิปัญญาทั้งหมด ทักษะความสามารถของเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับเป้าหมาย คือสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าจงค้นหาตลอดกาลซึ่งความเป็นหนึ่งเดียวอันเป็นนิรันดร์ จงเสาะแสวงหาตลอดกาลเข้าไปในความเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่าง มนุษย์เอ๋ยเจ้าจงสดับรับฟังต่อเสียงของข้า เสียงบทเพลงร้องรำนำแห่งแสงสว่างและชีวิตที่สถิตอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งในพื้นที่ว่าง แสงสว่างที่แพร่หลายห้อมล้อมสิ่งสูงสุดไว้ด้วยความเด่นเป็นความพิเศษมันโชติช่วงสว่างไสว เจ้าจงเสาะแสวงหาตลอดกาลในม่านปกคลุมแห่งความมืดมิดที่ใดที่หนึ่ง เจ้าจะพบแสงสว่างอย่างแน่นอน มันซ่อนอยู่และถูกฝังไว้ ซึ่งเป็นที่สูญหายไปกับองค์ความรู้ของมนุษย์ ลึกลงไปภายในขอบเขต ข้อจำกัดและความไม่มีข้อจำกัดไร้ขอบเขตดำรงอยู่ มันหายไปจากความรู้ของมนุษย์ แต่ดำรงอยู่ไหลบ่าผ่านทุกสิ่ง ดำรงอยู่ภายในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เป็นสติปัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ในห้วงสากลพื้นที่ว่างที่มีภูมิปัญญารู้แจ้ง เพียงสิ่งสูงสุดหนึ่งเดียวที่ปรากฏชัดเจน มันคือหนึ่งในความเป็นหนึ่งเดียว ทั่วทั้งหมดที่ดำรงอยู่ออกมาจากแสงสว่าง และแสงสว่างออกมาจากสิ่งสูงสุดทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างเป็นรากฐานขึ้น อยู่กับกฎการจัดระเบียบ กฎระเบียบณที่ว่างที่ปราศจากขอบเขต มีภาวะความเป็นอนันต์สถิตอยู่ ออกมาจากสมดุลยภาพ มาสู่รอบวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่ เคลื่อนไหวอยู่ในความกลมกลืนไปยังความไม่มีที่สิ้นสุดของจุดจุดจบ เจ้าจงรู้ไว้ว่ามนุษย์เอ๋ยในที่ว่างกาลเวลาที่แสนไกลนั้นไม่มีที่สิ้นสุดในตัวมันเองจักต้องผ่านเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงเจ้าจงสดับและฟังต่อเสียงแห่งภูมิปัญญารู้แจ้งจงรับรู้ว่านั่นเป็นสิ่งสูงสุดแห่งสิ่งสูงสุดอันเป็นนิรันดร์จงรู้ไว้ว่าผ่านช่วงเวลาชีวิตที่เจ้านั้นอาจจะติดตามภูมิปัญญาและค้นหาแสงสว่างอันเป็นนิรันดร์บนหนทางใช่แล้วพวกเจ้าจะค้นหาสิ่งนั้นตลอดกาล การถดถอยจุดหมายปลายทางของเจ้าจะหลบเลี่ยงเจ้าได้จากวันต่อวันเมื่อนานมาแล้วในหมู่ห้องโถงแห่งวิหารอมันทิคาทอสได้ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าเหล่าผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่แห่งรอบวัฏจักรพวกเขาอยู่ในลักษณะแห่งอำนาจของพวกเขาอย่างยิ่งใหญ่พวกเขารู้แจ้งในภูมิปัญญาที่แสดงเปิดเผยอันยิ่งใหญ่นำโดยท่านผู้ที่สถิตอาศัยอยู่นับเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นพวกเขาแต่หลังจากนั้นสำหรับข้าเป็นอิสระจากการปรากฏตัวของพวกเขามีอิสระที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของพวกเขาตามใจปรารถนาบ่อยครั้งที่ข้าเดินทางล่องลงไปในเส้นทางที่มืดมิดสู่ห้องโถงที่ซึ่งแสงสว่างส่องรัศมีอยู่ตลอดกาลข้าได้เรียนรู้สำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่แห่งภาวะทรงกลมหรือก็คือจักระในร่างกายของมนุษย์นั่นเองภูมิปัญญานำมาจากเหล่าภาวะวงกลมเบื้องบนพวกเขาแสดงให้เห็นในภาวะวงกลมแห่งนี้เป็นผู้นำทางของมนุษย์ที่จะมีองค์ความรู้ในสิ่งสูงสุดทั้งเจ็ดลำดับที่ยิ่งใหญ่ในพลังอำนาจแถลงการคำพูดเหล่านี้ผ่านข้าไปยังมนุษย์ทั้งหลายครั้งแล้วครั้งเล่าข้ายืนหยัดอยู่เบื้องหน้าพวกเขาฟังต่อคำพูดที่ไม่ได้มาด้วยเสียงสื่อสารด้วยญาณจิตเท่านั้น ครั้งหนึ่งพวกเขาพูดแก่ข้าว่า โอ้มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าจงมุ่งหวังไว้ซึ่งการบรรลุถึงภูมิปัญญารู้แจ้ง ใช่หรือไม่ จงแสวงหามันไปยังภายในใจกลางของความสว่างโชติช่วง พวกเจ้ามุ่งหวังถึงการบรรลุความรู้แห่งพลังอำนาจใช่ไหม พวกเจ้าจงค้นหามันในใจกลางของความสว่างโชติช่วง มุ่งหวังเป็นหนึ่งเดียวกับใจกลางแห่งความสว่างโชติช่วงใช่ไหม จงค้นหาความสว่างโชติช่วงที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเจ้าเอง เฟลม หรือก็คือความสว่างโชติช่วงของเปลวเพลิงภายในที่เกี่ยวข้องกับพลังปราณหรือพลังชีวิต พลังจักระหรือกุณฑาลินีนั่นเอง หลายครั้งที่พวกเขาพูดต่อข้า สอนข้าถึงภูมิปัญญาที่ไม่ได้เป็นของโลก นั่นก็คือภูมิปัญญาของจักรวาล เคยแสดงให้ข้าเห็นถึงเส้นทางใหม่ที่นำไปสู่แสงสว่าง สั่งสอนภูมิปัญญาข้าให้นำมาจากเบื้องบน มอบความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติ การเรียนรู้กฎ ระเบียบกฎเกณฑ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ลำดับที่เจ็ด พูดกับข้าอีกครั้งว่า มนุษย์เอ๋ย เรามาจากห้วงกาลเวลาที่แสนไกล เข้ามาที่นี่ เราเดินทางมาจากจุดที่อยู่เหนือที่ว่างของกาลเวลา ใช่แล้ว มาจากสถานที่ ณ ที่ซึ่งปราศจากความสิ้นสุดของจุดจบ เมื่อพวกเจ้าเหล่าพี่น้องทั้งหมดของเจ้า เป็นภาวะไร้รูปหรือกาย สร้างรูปขึ้นและได้ออกจากสิ่งเหล่านั้นมา เรามาจากการจัดระเบียบของสิ่งสูงสุด เราไม่ได้เป็นมนุษย์ ถึงแม้แต่ก่อนเราเป็นมนุษย์ ด้วยเราออกมาจากความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ หล่อหลอมออกมาจากการจัดระเบียบของกฎเกณฑ์ สำหรับเจ้าจงรู้ไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยแท้จริง เป็นภาวะไร้รูป รูปลักษณ์ที่มีเพียงเจนคติของเจ้าเท่านั้น และอีกครั้งที่ลำดับที่เจ็ดพูดแก่ข้า บุตรแห่งแสงสว่าง โอทอสด้วยทักษะความสามารถของเจ้า มีอิสระที่จะเดินทางสู่เส้นทางที่สว่างไสวขึ้นไป จนในที่สุดเป็นหนึ่งเดียวในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด จนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พวกเราสร้างขึ้นออกมาภายหลังจากการจัดระเบียบของเรา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ้าจงรู้ไว้เถิดว่าเหล่านี้คือหมายเลขของเหล่าภาวะวงกลม นั่นก็คือจักระ นับตั้งแต่ที่พวกเรา สืบสายลงมาสู่มนุษย์ณที่นี่แต่ละคนมีหน้าที่ที่จะต้องเติมเต็มที่นี่และแต่ละที่ตำแหน่งจักระมีพลังชีวิตเพื่อควบคุมดูแลอยู่พวกเรายังเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณแห่งภาวะวงกลมของเรานั่นก็คือจักระพวกเราด้วยที่ยังกำลังค้นหาเป้าหมายนี้สิ่งที่เกินจินตนาการความเข้าใจของมนุษย์ความไม่มีที่สิ้นสุดขยายเป็นความยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เป็นยุคสมัยพวกเราจะล้อมรวมกับทุกสิ่งทุกอย่างจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง ห่วงกาลเวลาและที่ว่างอวกาศที่ได้เคลื่อนไหวอยู่ภายในภาวะจักระเจ้าจงเรียนรู้กฎของพวกเขาเหล่านั้นและของเจ้าด้วยมันจะทำให้เจ้าเป็นอิสระใช่แล้วเจ้าจะเป็นอิสระต่อการเคลื่อนที่ภาวะวงกลมหรือจักระ เหล่าผู้พิทักษ์ที่สถิตอยู่ที่ช่องทางเข้าออกแล้วผู้สถิตของลำดับที่เก้าพูดกับข้าว่าจากกัปสู่กัป ข้าดำรงอยู่จงรับรู้ว่าข้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตและไม่เคยลิ้มรสชาติความตายสำหรับเจ้าจงรับรู้ไว้โอ้มนุษย์เอ๋ยสิ่งนั้นอยู่ห่างไกลในอนาคตชีวิตและความตายจะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งสูงสุดและสิ่งจะเป็นบริบูรณ์ได้ก็ด้วยการสร้างสมดุลยภาพกับสิ่งอื่นๆ ที่ต่างก็ไม่ได้ดำรงอยู่ในเอกภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด สิ่งอื่นๆในที่นี้หมายถึงสิ่งที่อาศัยเหตุและปัจจัยเกื้อกูลในการเกิดขึ้นดำรงอยู่แปรเปลี่ยนดับสลายและการดับสลายของสิ่งหนึ่งก่อกำเนิดให้สิ่งที่สืบเนื่องกันเพื่อการสร้างปรับสมดุลให้แก่กันและกันความเกิดความแก่ความเจ็บชีวิตและความตายสิ่งที่กล่าวถึงเหล่านี้ไม่อาจดำรงอยู่ได้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเป็นนิรันดร์ไร้จุดเริ่มต้นดำรงอยู่โดยไม่ได้อาศัยเหตุและปัจจัยใดๆไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีธาตุใดๆในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดบริบูรณ์ในตัวเองไม่ขึ้นกับสิ่งใดดำรงอยู่โดยไม่มีจุดสิ้นสุด เหนือกาลเวลาเป็นแหล่งกำเนิดแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันเป็นนิรันดร์ที่ว่างอันอนันต์ไร้ขอบเขตรหัสคำโบราณ Cycle Above หรือก็คือเห็นรอบณเบื้องบนนั่นเอง ในมนุษย์ทั้งหลาย แห่งรอบวัฏจักรนี้ พลังแห่งชีวิตนั้นอยู่อย่างพลุกพล่านควบคุมไม่ได้ แต่ชีวิตในความก้าวหน้าเติบโตของมันจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขาทั้งหมด นั่นก็คือพลังชีวิตจะเป็นหนึ่งเดียวกับภาวะจักระ เมื่อภาวะการเพาะบ่มจนมีความเจริญก้าวหน้า ณ ขณะนี้ที่ข้าประจักษ์ในภาวะจักระของเจ้า แต่ข้ายังอยู่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเจ้าด้วย จวบจนกระทั่งไปสู่ข้า เวลาไม่ได้เป็นสิ่งดำรงอยู่สำหรับในโลกของข้า เวลาไม่ได้เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่สำหรับพวกเราเป็นภาวะที่ไร้รูป เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่ยังมีการดำรงอยู่ บริบูรณ์กว่า ยิ่งใหญ่กว่า และอิสระกว่าเจ้า มนุษย์คือเปลวเพลิงที่ผูกพันธนาการต่อเทือกเขา จิตวิญญาณที่ต้องผูกพันธนาการติดกับร่างกาย แต่พวกเราอยู่ในรอบวัฏจักรของเรา มันจะเป็นอิสระเสรีตลอดกาล มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าจงรู้ว่า เมื่อพวกเจ้ามีความก้าวหน้าเข้าไปในภาวะวงกลม นั่นก็คือจักระ ผู้นั้นอายุจะยืนยาวขึ้น มีความมีชีวิตชีวาในตัวของมันเอง จะผ่านความมืดมิดและสารถะ แก่นแท้แห่งจิตวิญญาณจักสถิตอยู่ แล้วผู้ปกครองแห่งลำดับที่แปดพูดกับข้าว่า พวกเจ้ามีความรู้แต่เป็นส่วนหนึ่งที่เล็กน้อยมาก ยังไม่ได้สัมผัสกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ไกลออกไปภายในที่ว่าง ที่ซึ่งแสงสว่างและความรู้แจ้งดำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่สูงสุด จงเข้ามาสู่ข้า เข้าไปสู่แสงสว่างอันเป็นนิรันดร์ ข้าเป็นการสร้างขึ้นเช่นกัน แต่ไม่ได้เป็นเหมือนเช่นกับเจ้า ร่างกายแห่งแสงสว่างของข้าเป็นภาวะอรูป ภาวะที่มีรูป และการสร้างตามจิตจำนงขึ้นมา จงรับรู้ว่าข้าไม่ได้เป็นสิ่งที่มีชีวิต และข้าไม่ตาย ข้ายังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ พวกเจ้าทั้งหลายจงแสวงหาเพื่อที่จะหาเส้นทางผ่านอุปสรรคในการเดินทางบนหนทางที่นำไปสู่แสงสว่าง ลำดับที่เก้าพูดกับข้าอีกครั้งว่า เจ้าทั้งหลายจงแสวงหาเพื่อหาเส้นทางที่เหนือขึ้นไป ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวหน้าเติบโต มีจิตสำนึก ตระหนักรู้ณเบื้องบน ความรู้แจ้งจิตวิญญาณที่สูงสุด เพราะเมื่อสองได้กลายเป็นหนึ่ง และหนึ่งได้กลายเป็นสิ่งสูงสุด เจ้าจงรู้ว่ากำแพงกั้นได้ถูกยกออกไปแล้ว และเจ้าได้ทำให้เกิดอิสระแห่งการเดินทาง สองคือจิตวิญญาณแห่งแสงหนึ่งที่สัมผัสเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด กลายเป็นหนึ่ง จิตวิญญาณผู้นั้นมีความรู้แจ้งแล้ว เชื่อมอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เมื่อผู้นั้นตาย จะเหลือเพียงจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างที่เต็มเปี่ยม เป็นอิสระจากพันธนาการร่างกาย นั้นจะเหลือเพียงหนึ่ง และหนึ่งไปสู่สภาวะหลอมรวมกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พวกเจ้าจงเติบโตก้าวหน้าจากรูปไปสู่อรูป จากความเจริญก้าวหน้าด้านวัตถุภายนอก สู่การพัฒนาด้านจิตวิญญาณภายใน จงเป็นอิสระ เส้นทางเป็นของเจ้า ดังเช่นที่ข้าผ่านพ้นทุกยุคทุกสมัย จงสดับฟังการเรียนรู้วิถีทางไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด บัดนี้ข้ายกระดับจิตของข้าสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เจ้าจงสดับฟังและจงได้ยินเสียง เมื่อสิ่งนั้นเรียกหา โอ้แสงสว่างที่แพร่กระจายไปทั่วทุกสิ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดด้วยความเป็นหนึ่งเดียว เจ้าจงไหลบ่ามาสู่ข้า ผ่านช่องกลางจักระสู่จักระ จงเข้าไปเพื่อหาว่าข้าสามารถเป็นอิสระ จงทำให้ข้าเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณสูงสุดสากล ที่ส่องแสงเจิดจ้าพ้นไปจากความดำมืด แห่งยามค่ำคืน จงปลดปล่อยข้าเป็นอิสระจากวันที่ว่างกาลเวลาทั้งหมด เป็นอิสระจากม่านปกคลุมแห่งยามวิกาลรัตกาล ข้าบุตรแห่งแสงสว่าง ขอบัญชาว่าจงเป็นอิสระจากความมืดมิด ภาวะอรูปของข้าจงไปสู่จิตวิญญาณแสงสว่าง ภาวะอรูปยังส่องแสงทอประกายด้วยแสงสว่าง ข้ารู้พันธนาการแห่งความมืดจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆและถล่มทลาย เบื้องหน้าแสงสว่าง บัดนี้ข้ามอบภูมิปัญญานี้แก่เจ้า ขอให้เจ้าเป็นอิสระ โอ้มนุษย์เอ๋ย จงมีชีวิตอยู่ภายในแสงสว่าง และภายในความสว่าง พวกเจ้าจงอย่าหันเหเจตจำนงออกจากแสงสว่าง จิตวิญญาณของเจ้าจงสถิตอยู่ในอาณาจักรแห่งแสงสว่าง เจ้าเป็นบุตรแห่งแสงสว่าง จงพลิกหันจิตใจของเจ้ามุ่งสู่เข้าสู่ภายใน ไม่ใช่ออกไปด้านนอก เจ้าจงค้นหาจิตวิญญาณแสงสว่างที่อยู่ภายใน จงรู้ว่านั่นเป็นทักษะความสามารถของเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกนำออกมาจากสิ่งที่มีอยู่ภายใน เจ้าจงก้าวหน้าเดินไปสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง เจ้าจงทำรงจิตของเจ้ามุ่งไปยังแสงสว่าง จงรู้ว่าทักษะความสามารถของเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เจ้าเป็นความสว่างโชติช่วง และเป็นบุตรแห่งแสงสว่าง บัดนี้แด่เจ้า ข้าจะมอบคำเตือนว่า อย่าปล่อยให้จิตใจหันเหออกไป เจ้าจงรู้ว่าความสว่างที่ไหลผ่านร่างกายของเจ้า เพื่อเจ้าตลอดไป อย่าหันเหไปสู่พลดอนแห่งความมืดที่มาจากมิตรสหายแห่งความมืดมน จงรักษาเจตจำนงของเจ้า ยกระดับจิตวิญญาณของเจ้า ปรับให้สอดคล้องกับแสงสว่าง เจ้าจงรับเอาภูมิปัญญานี้ รวมทั้งใส่ใจฟังต่อเสียงของข้า และเชื่อฟังปฏิบัติตามเดินทางไปสู่แสงสว่าง และเจ้าจักเป็นผู้รู้แจ้งเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีทางของจักรวาล จบคัมภีร์มรกตแผ่นที่เจ็ด ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ